แกมาอยู่แดนนี้แล้วกันนะแล้วก็ทำตัวดีอย่ามีปัญหาที่นี่เขามีคนคุมอยู่ นะ แกห้องนี้
ทำไมเขาออกจากกรงได้อ่ะ
เอ่อเขาเป็นผู้ช่วยผู้คุมอีกทีนึง
อ้าวเขาเป็นนักโทษไหมเหรอ
เป็นนักโทษแต่เป็นนักโทษชั้นดี
อะไร
ยุงมันเยอะจริงเว้ยซื้อมุ้งลวดให้หน่อยนะ
เฮียครับ
เอ้ไอ้นี่ใครวะ
ไอ้นี่มัน มันมาใหม่แต่มันมีคดีแปลกๆเกิดขึ้นผมว่ายังไงเฮียระวังตัวไว้ดีแล้วกัน
อืม หน้าไม่ค่อยแปลกหรอกการแต่งตัวแปลกมาก
ครับผม
แต่งตัวไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่ มันแต่งตัวแบบกักๆไงไม่รู้
ได้ข่าวว่ามันเป็นคนยิงเจ้าพ่อค้ายามาไอ้นี่
ไอ้เนี่ยนะ
เออ ยังไงผม
ยิงเจ้าพ่อค้ายา
ยังไงผมฝากเฮียด้วยแล้วกัน
ไม่มีปัญหา
ครับผมเอ้ยทำตัวดีนะ
มานี่ดิ เงามานี่ดิ ต้องให้ฉันเดินไปหาหรือว่าไง ดูท่าทางเก๋าเก๋าเหรอ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย สวนสิวะสู้สิ ทำไมไม่สู้วะ
ก็กุญแจมือนี่ไง
เฮ้ย ต่อยคู่สิ
กระดาษทิชชู่ในกระเป๋าขวาเนี่ย
คืออะไรกันไหนให้ชู่
กระดาษทิชชู่ในกระเป๋าขวาล้วงฉันหน่อย
แล้วเขาล้วงเองสิ โอ้ยเก่งเก่งกว่าอีก เอากระดาษทิชชู่สะเดาะกุญแจ
ฉันมีวิชามีของดี
เฮ้ยแกนี่มาจากไหนวะดูท่าทางแปลกๆไอ้น้อง
ฉันยิงเขาเขายิงเสี่ยหงเอง
แกยิงเสี่ยหง
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกับใครเฮ้ย
มีเรื่องอะไรกันวะกับเฮียหง
ไม่ใช่หน้าที่ของแกที่แกจะต้องรู้
เฮ้ยฉันถามต้องตอบสิวะ
เราทำเพื่ออะไรวะ เฮียห้า เฮียห้า
ครับ ไอ้นี่มาตามหา
อย่าทึ่งกับฉัน
ไอ้นี่มาตามหาฉัน เรียกเฮียห้า
เฮียห้า เฮีย
ครับ
อยู่โกงไหนวะ เฮียห้า
ครับ
เฮียห้า
ครับ
เฮียห้า
ทำไม
ผมไอ้โชคไง ผมไอ้โชคไง
เดี๋ยวใครใครอะโชคไหนอะ
ผมไอ้โชคไง
เอาเดี๋ยว ไอ้โชค
ใช่
ไอ้โชคดีจริงนะที่เกิดเป็นลูกพ่อ
โชคดีเฮ้ยโชคดีจริงว่า
เอ้ยโชคดีจริงว่ะ
ลูกเราเกิดเป็นลูกผู้ชาย
นี่ไง
ชื่อผมจำยากหน่อยนึง
จำยากเฮ้ยโชคดีจริงนะที่ลูกเราเกิดมาเป็นลูกผู้ชาย พงสุวรรณ
นามสกุล ใช่
เฮ้ยนี่เหรอไอ้โชค
ใช่เฮียโชคเฮ้ย
อ้าวได้ข่าวว่าตายไปแล้ว
เฮ้ยอันนั้นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไง
อ๋อคือเหมือนหายสาบสูญไป
ถูกต้อง
แกไปกบดาน
เฮ้ยนี่ เฮียห้า
มีธุระอะไรวะ
ตอนนี้ผมยิงเฮียหงนะนั่นเป็นเพราะเราวางแผนกัน ทำให้ผม
เฮ้ย
มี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 กล้องที่เนี่ย
พูดอะไรพูดเบาๆหน่อยเว้ยเพราะกล้องที่เนี่ย มันเสียงมันเล็ดลอดเข้าไปได้ จะรู้เรื่องไหม เอาให้มันชัดเจนหน่อยดิ
ผมกับเฮียเฮียหงวางแผนกัน
ว่า
ว่าผมพยายามฆ่าเฮียหงเพื่อผมจะได้เข้ามาหาเฮียห้า
แต่ตอนนี้เฮียหงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรผมยิงเฉียดหัวใจไปแค่หนึ่งเซนเอง
อืม
ผมจะพาเฮียห้าออกจากคุกนี่แล้วเราจะค้าขายกันต่างประเทศ
งั้นเป็นครั้งสุดท้ายนะแล้วแยกย้ายกันไปทำมาหากินทุกอย่างจบในครั้งเดียวเท่านั้น
ถ้าอย่างนั้น เฮียเข้าไปก่อน
แล้วแกจะช่วยฉันยังไงวะ
เข้าเข้าไปก่อน